ต่างจังหวัดก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ไอหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบล
มันจะออกไหมล่ะ
ออกไม่ได้ป่ะ
จอดจอดข้างนอกก่อนที่ทางเออเดี๋ยวมันจะออกยากถอยดีกว่า
เออ เดิน ผมก็ว่างั้น
เออ
อันนี้คืออ่าเป็นการ save นะครับผมเพราะเพราะเราจะกลับลำบาก เพราะเราก็
ถ้า ถ้าเขามาอัดตูนี้ก็เรียบร้อยถ้าไม่ออกก็ไม่ได้แล้ว
เราเต็มเครื่องมาแล้ว เราเต็มเครื่อง
ถอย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  จอดท้ายรถสินฟ้าเนี่ย
เออเนี้ยปลอดภัยสุด
ตลกค่ะหนุ่ม
ปลาไอติมไม่ปลาเว้ย
ป้าหนุ่ม
เอ้า
ป้าหนุ่ม
บอกแก
ป้าหนุ่มตลก
นั่งถังกับ
ลุยอ่ะ
ประตูให้หนูหน่อย
แอบนิดนึงไหมล่ะแอบแอบหน่อยไหมชิดๆหน่อยอีกนิดนึงอ่ะ ไปแอบชิดๆหน่อยไป ไปเด็กๆจะกินไอติมค่ะ เรือไอติมค่ะดูรถ